สวัสดีครับ อัปเดตตัว Project LS 125 นะครับของ สัปดาห์ที่ 11 นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่ 10 วันที่ 26 ถึง 30 สิ้นเดือนนะครับของเดือน 4 นะครับ ของเรามี Profit อยู่ที่ 7.23% นะครับดาว 8.11% นะครับ ในส่วนของ สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ 11 นะครับ ตั้งแต่เดือน เป็นของเดือน 5 นะครับ ก็คือวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 นะครับ ก็ Profit ของเราก็คือเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 7.96% แต่ของสัปดาห์นี้ก็คือสิ่งที่ต้อง โฟกัสก็คือเรื่องของดอดาวนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น 9.15% นะครับ ซึ่ง ของเราสัปดาห์ที่ ผ่านมานะครับ ก็คือตั้งแต่ที่เรา เทรดมา เป็นทั้งหมด 10 สัปดาห์เนี่ยก็คือเราคุมดาวที่ 8.11% นะครับ มา 10 สัปดาห์ต่อเนื่องนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับก็คือ มีดาวเพิ่มขึ้นมา 9.15% นะครับ โอเค ในส่วนของ MyFXBook นะครับ ก็ ในส่วนของดาวนะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือเราตกลงมานะครับ ก็จะอยู่ที่ 9.15 นะครับ ก็ Profit 7.96 ครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับมีออเดอร์ทั้งหมดที่เราปิดยังไม่ได้นะครับ อยู่ 10 ออเดอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของไม้ buy 0.03 ล็อตแล้วก็ไม้ sell 0.36 ล็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูใน week ที่ 12 นะครับ week ถัดไปนะครับว่า EA ของเราจะสามารถที่จะปิดรวบ ออเดอร์ที่ ค้างอยู่ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่า ดาวจะมี เยอะมากกว่านี้นะครับ ต้องติดตามนะครับ เราเทรดมาทั้งหมด 1,715 ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ตอนนี้ก็คือราคาก็คือเป็นของคู่ทองก็คือ ราคากำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับส่วน EA เราก็คือเป็นตัว hedging นะครับ ก็จะเปิดไม้ sell นะครับ เหลือไม้ buy อยู่ 2 ไม้นะครับ โอเค ก็ สำหรับ สัปดาห์นี้ก็น่าจะมี อัปเดตข้อมูล ให้ทราบ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ